วันนี้นะคะมาทำ challenge นะคะว่าวันนี้เราจะห่อลูกพีชได้กี่ถุงนะคะ วันนี้มาทำ challenge กันนะคะ อันนี้มัดนะคะ มัดละ100นะคะ มัดละ100มาดูกันนะคะ อันนี้ก็คือมัดที่100นะคะ มัดที่100 100 200 2กันว่าหมิวจะใช้เวลานานหรือเปล่า ตอนนี้เวลา2:40 ป้ามิวอีก challenge อีก
치아가 민감 하 면 찬음료를 마 실 때 불 편함을 느낄 수 있 죠.
한 하 루 는 몇 장 오늘 은 봐봐 한 하 루는 몇 장
민감 한 치아 에 시린 증상
หมดแล้วนะคะ200ถุงเมื่อกี้นะคะ หมดแล้วนะคะ นี่ก็จะมัดที่300มัดที่400นะคะเดี๋ยวแกเรียกไปกินขนมปังนะคะ ก็คือ <laughs> พักก่อน พักก่อนนะคะ พักเบรกก่อนนะคะ แกก็เรียกมากินขนมปังกินนมนะคะนี่
이 맘대로 뭐
แดดร้อนมากค่ะ ตอนนี้นะคะ แดดร้อนมากนะคะ ก็พักเบรกนะคะกินขนมปังกินนมนะคะ
이거 먹던 도 이 거 빵 여있다. 이거 사이다다 먹지 이거.
กินขนมปังกินนม นี่นะคะ อันนี้ขนมปังนะคะ กินนม
물통처럼
ตอนนี้หมดแล้วนะคะ หมดแล้วนะคะ มาเติมใหม่นะคะ500 500 600นะคะ600หมดแล้วนะคะถุงที่600นะคะ หมดแล้วนะจ๊ะถุงที่600หมดแล้วจ้าถุงที่600มาแล้วนะคะ นี่ค่ะ มัดต่อไปนะคะ มัดที่700มัดที่800นะคะ มัดที่800มาค่ะ มัดที่900กับมัดที่1,000หมดไปแล้วนะคะ นี่มัดที่1,000นะคะ900กับ1,000นะคะ여 천장을 봐봐. 한 봉지 한 장은 얼마예요?
35원.
35원. หนึ่งถุงนะคะหนึ่งถุงเท่ากับ35วอนหนึ่งถุง35วอนนะคะ ถ้าสมมุติว่าหมิวได้ 1,000ถุง ใส่ได้ 1,000ถุงคูณไป35 35,000ค่ะพี่น้อง 35,000นะคะ 35,000ใส่ได้1,000ถุงนะคะ 35,000 วอนนะคะ와 진짜 오늘은 나는 천장 했어.
현장했어?
어떡해?
35,000원 벌었네?
<laughs> เนี่ยตอน 11:32 นะคะ 11:32 ได้แล้ว1,000ถุงนะคะ ได้แล้ว 35,000 วอนนะคะ 35,000 วอน ถ้าคิดเป็นเงินไทยอ่ะ คิดเป็นเงินไทยนะคะ ถ้าคิดเป็นเงินไทย คิดเป็นเงินไทย 30,000 ตอนนี้เรทดีมากเลย 35,000 ถ้าคิดเป็นเงินไทย 915 บาทนะคะ 915 บาท ตอนนี้ร้านละเท่าไหร่เนาะ ร้านละ 26,000 โอ้ my god ตอนนี้ร้านละ 26,000 นะ ร้านละ 26,000 เที่ยงแล้วนะคะ กลับไปบ้านค่ะ อาบน้ำฮ้อนหอนพี่น้อง กลับไปบ้านนะคะ ไปอาบน้ำนะคะ แล้วลงสวนมาอีกรอบนะคะ ร้อนมากค่ะ ตอนนี้ร้อนมาก หัวก็ฟูน ตัวก็เหนียวนะคะ ไปอาบน้ำกันจ้ากลับบ้านแล้ว อันนี้ 1,300 1,400 นะคะ เวลาบ่าย 33จ้ะ ไปต่อนะคะ 1,500 1,600 นะคะ ตอนนี้บ่าย 3:45 นะคะ บ่าย 3:45จ้านะคะ 1,700 1,800 1,900 แล้วก็ 2,000 รอบนี้เอา4มัดเลยค่ะ 400 เลยนะคะ 4 โมงค่ะพักเบรกนะคะปังกับกินขนมปังกับโซดา
못 먹다.
2,000 ถุงครบแล้วนะคะ ไปต่อค่ะ 2,100 2,200 2,300 2,400 นะคะ นี่นะคะ วันนี้6 โมงแล้วนะคะ ตอนนี้เวลา6 โมง 9 นาทีนะคะ6 โมง 9 นาทีแม่ย่าให้บอกให้หมิวกลับบ้านไปทำความสะอาดบ้านแล้วก็เตรียมกับข้าวนะคะ โอป้ากับแม่ย่าก็จะกลับประมาณทุ่มหนึ่งเหลืออยู่200ค่ะ วันนี้ได้ 2,200 ค่ะ วันนี้นะคะได้ วันนี้ได้ 2,200 นะคะ มาคูณกัน เดี๋ยวมาคูณกันให้ดูนะคะ มาคูณให้ถ้าวันนี้นะคะ 2,200 ถุงนะคะ คูณ 35 นะคะ เพราะว่าถุงหนึ่งจะได้ 35 วอนนะคะ แล้วเราก็เอา 77,000 วอนนะคะ 70,000 วันนี้ได้ค่าแรงนะคะ 77,000 วอนนะคะ ไปคิดเป็นเงินไทยนะคะ ว่าได้เท่าไหร่ ดู 77,000 วอน ได้ 2,010 บาทนะคะ 2,010 บาทดูนะคะ โห มาทำงานเกาหลีวันละ 2,000 เลยนะคะ
4,000장.
오늘은 몇 장 엄마?
4,000장.
4,000장. <laughs> 오빠는요?
2만 장.
2만. 오빠 몇 장?
2만 장.
2,000장?
만장 가지고
아 진짜
남의 체험 되지 뭐.
ไปแล้วนะคะ โอ้ย คนแก่นะคะแม่ย่ามิวได้ 4,000 ถุง 4,000 ถุงขนาดมิวโอ้แกใส่ไวมากเลยเด้อแม่ย่ามิว ขนาดมิวเนาะ ได้วันนี้นะได้ 2,000 ถุง 2,200 ถุง โอ้ ปวดขามากเลยอยากจะบอก ไปแล้วจ้า